เมื่อตำรวจนายหนึ่งได้รับสิทธิพิเศษถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายมากถึง 200,000 ดอลลาร์ในข้อหาปฏิบัติหน้าที่เหยียดเชื้อชาติ โดยเรื่องราวเหล่านี้นี่ครับได้เกิดขึ้นกับชายผิวดำท่านหนึ่งครับที่ได้มาพบกับตำรวจทุจริตและใช้อำนาจในทางที่ผิด และได้กลายเป็นคดีฟ้องร้องยกคณะในรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกา มันจึงทำให้เกิดคำถามสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการเหยียดเชื้อชาติในการปฏิบัติงานของตำรวจครับ
เอาล่ะ
เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าณเมืองเพนซาโคลา รัฐฟลอริดา ลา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 หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ลงมาจากรถเดี๋ยวนี้ นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจ คุณรู้ไหมว่าคุณทำผิดกฎหมาย ฉันบอกให้ลงมาจากรถเดี๋ยวนี้ รีบลงมาพ่อหนุ่มผิวสีครับครับครับกำลังจะลงครับคุณตำรวจใจเย็นๆนะครับผมยังไม่ได้ทำผิดอะไรเลย
อ๋อครับ
เอาล่ะพ่อหนุ่มคุกเข่าลงและนำมือสองข้างวางไว้บนศีรษะของตัวเอง
เอา
ซึ่งในขณะนั้นครับทางหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยครับก็ได้เดินเข้าไปจับกลุ่มนะครับโดยเอากุญแจมือนะครับรีบล็อกแขนทั้งสองข้างเอาไว้เลยนะเอาล่ะพ่อหนุ่มรีบลุกขึ้นและเดินมาทางนี้
ตัวเอง เอา
ฟังชนะนายมีความผิดโทษฐานไม่ได้รัดเข็มขัดนิรภัยอะไรนะครับคุณตำรวจแค่นี้เองเหรอยังพ่อหนุ่มเพราะฉันยังไม่ได้ถามถึงเรื่องราวของบัตรประจำตัวประชาชนของนายและเอกสารรถเน่าเฟ้อของนายคันนี้สรุปแล้วว่านายมีเอกสารหรือบัตรประจำตัวประชาชนของนายหรือเปล่าคือผมมีครับท่านแต่อยู่ภายในรถครับผมเอาล่ะพ่อหนุ่มฉันให้โอกาสนายหลายครั้งก่อนหน้านี้แล้ว
ฮะ นี้ เออ
ในขณะที่ฉันเปิดไฟเลนใส่นาย นายไม่ยอมหยุดรถคืออย่างนี้นะครับคุณตำรวจผมต้องรีบไปทำงานที่สำคัญจริงๆครับพวกเพื่อความปลอดภัยสำหรับฉันและนายฉันขออนุญาตตรวจค้นร่างกายของนายว่ามีสิ่งผิดปกติหรือสิ่งผิดกฎหมายหรือไม่ฉันอยากให้นายแยกเท้าออกจากกันดูซิว่าตรงนี้จะมีอะไรหรือเปล่านะมีหรือเปล่านะเอ๊ะนายกำลังจะมือล้วงไปทำอะไรนะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะคือผมเช็คให้มั่นใจว่าไม่มีอะไรค้างคาในกระเป๋านี้แค่นั้นเองเอาล่ะเอาล่ะฉันอยากให้นายนั่งลงก่อนเพื่อพักผ่อนหย่อนใจให้ทำใจนิ่งๆผ่อนคลายผ่อนคลาย
เอาล่ะ ไม่ เอาล่ะ
ซึ่งทางด้านชายผิวดำท่านนี้นี่ครับมีชื่อว่าทารันแบล็กนะครับอายุ 31 ปี เป็นนักให้คำปรึกษาด้านสุขภาพจิตนะครับที่ได้รับอนุญาต และตอนนี้นี่ครับทารันก็กำลังจะเดินทางไปพบลูกค้านะครับเพื่อทำการบำบัดแน่นอนครับว่าตอนนี้เขาไม่ได้มีพฤติกรรมหลบหนีหรือก่อเหตุอาชญากรรมมาก่อน เขาไม่ได้เมาสุรา แถมเขาก็ไม่ได้ถูกสงสัยเกี่ยวกับการใช้ความรุนแรงคืออย่างนี้นะครับคุณตำรวจผมจำเป็นที่จะต้องไปพบลูกค้าของผมนะตอนนี้ทำไมเหรอเวลานี้มันเป็นเวลาทำงานของนายใช่ไหม และนายทำงานเกี่ยวกับอะไรล่ะ คือผมเป็นนักให้คำปรึกษาทางด้านจิตครับคุณตำรวจ และตอนนี้ผมต้องรีบไปทำงานแล้วโอเค
โอเค
ฉันเข้าใจก่อนที่นายจะตอบคำถามใดๆต่อไปนี้ นายต้องเข้าใจสิทธิ์ของนายก่อน นายมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดอะไร เพราะทุกสิ่งที่นายพูดสามารถนำไปเป็นหลักฐานต่อชั้นศาลได้ แถมตัวนายก็ยังมีสิทธิ์ปรึกษาทนายก่อนก่อนที่จะถามคำถามใดๆออกมาต่อหน้าพนักงานสอบสวน
ได้
ซึ่งทางเราสามารถจัดหาทนายให้นายได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยแม้แต่บาทเดียว เอาล่ะพวกนายต้องตัดสินใจในการตอบคำถาม โดยไม่มีทนายข้างกายหรือไม่ ฉันหวังว่านายคงเข้าใจสิทธิ์ที่นายมีนะครับครับผมเข้าใจผมขอเป็นคนพูดเองโดยไม่มีทนายข้างกายคำถามแรกของฉันก็คือ
คำ
นายไม่มีบัตรประจำตัวติดตัวใช่ไหมใช่ครับใช่ครับคุณตำรวจบัตรประจำตัวของผมมันอยู่ในรถ
เออ
เฮ้พวกนั้นก็แสดงได้ว่านายไม่มีบัตรประจำตัวติดตัวใช่หรือเปล่าครับคุณตำรวจแต่ผมมีบัตรประจำตัวพนักงานติดตัวอยู่ครับก็คือหลังจากที่ตำรวจเปิดไฟเรนเนี่ยครับเรียกให้นายแบล็กคนนี้เนี่ยครับจอดแต่เขาไม่ยอมจอดนะครับตอนแรกเพราะว่าคำให้การต่อหน้าศาลเนี่ยครับเขาได้บอกว่าเขารู้สึกไม่ปลอดภัยจึงหาที่ปลอดภัยในการจอดรถนายมีข้อขัดข้องใดๆหรือไม่ถ้าหากฉันจะขออนุญาตตรวจภายในรถของนายนี่คุณตำรวจคุณทำอย่างนั้นได้ด้วยเหรอครับและหลังจากนั้นเนี่ยครับเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยครับก็ยังขออนุญาตตรวจค้นรถนะครับเพราะว่าได้กลิ่นเหมือนกลิ่นกัญชานะครับภายในรถดังกล่าวเนี่ยครับก็ปฏิเสธไปนะครับทุกเรื่องราวนะครับแล้วก็พร้อมที่จะบอกไปว่าผมต้องรีบไปบำบัดนะครับไปบำบัดผู้ป่วย
ใช่เปล่า ชาย
และนี่ก็คือหนึ่งเหตุผลครับที่ได้พบเจอบ่อยครับในรัฐฟลอริดานั่นก็คือการหยุดรถครับภายใน1นาทีก็คือถ้าหากมีการเรียกให้หยุดรถจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับคุณต้องรีบหยุดรถทันทีไม่ว่าจะกรณีใดก็ช่าง
ที
แต่ทว่าชายดังกล่าวเนี่ยครับก็รู้สึกไม่ปลอดภัยสำหรับตัวเองนะครับจึงได้เลือกพื้นที่ที่ตัวเองคิดว่าปลอดภัยมากที่สุดในการจอดรถ เพราะฉะนั้นแล้วการจอดรถล่าช้าภายใน 1 นาทีเนี่ยครับจึงทำให้ตำรวจเนี่ยครับสันนิษฐานว่าคุณกำลังหลบหนีเจ้าหน้าที่อยู่ และกฎหมายนี้เองเนี่ยครับก็ได้เป็นกฎหมายที่อันตรายนะครับในรัฐฟลอริดาผมรู้ว่าคุณอยากจะดูบัตรประจำตัวของผม แต่ผมก็มีบัตรประจำตัวพนักงานของผมที่ห้อยอยู่ตรงคอนี้ คุณอยากดูไหมล่ะได้สิพ่อหนุ่มถ้าเป็นอย่างนั้นฉันขอเปิดและหยิบมาดูก็แล้วกันนะ นี่คุณทำงานให้กับเกี่ยวกับทางด้านศาสนาเหรอใช่ครับคุณตำรวจแล้วทำไมคุณถึงได้ทำแบบนี้ล่ะ
ใช่ ตำรวจ
ผมทำอะไรผิดนายขับรถหนีจากฉันไงพ่อหนุ่มนะครับคุณตำรวจผมแค่อยากหาสถานที่ที่มั่นใจในการจอดรถ
ครับ คืออย่างนี้
และผมก็รู้สึกปลอดภัยแค่นั้นเองครับว่ากฎหมายในรัฐฟลอริดามาตรา
แน่นอนครับ
316 ปี
319.1935 makes it a crime to willfully refuse to stop when ordered by police.
1935 ได้ระบุเอาไว้ว่า การจงใจ ปฏิเสธที่จะหยุดเมื่อได้รับคำสั่งจาก ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีความผิด
The word willfully is supposed to matter.
ทางอาญาและ บ่งบอกโดยเจตนาความสำคัญ
It implies intent.
นั่นก็คือ
It implies deliberate
คุณพยายามที่จะหลีก เลี่ยงเจตนา
It implies someone knowingly trying to escape law enforcement.
นั่นหมายความ ว่าบุคคล นั้นพยายามจงใจ
เออ
ใช่ฉันทำผิดกฎหมายนะ แต่สิ่งที่ฉันทำก็ทำเพื่อชุมชน ฉันเป็นที่ปรึกษาพวกวันเกิดนายวันอะไร
เอ
วันที่ 11 เดือน 5 1988 ครับ และหลังจากนั้นนะครับทางหน้าเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับก็ได้เรียกกำลังเสริมนะครับเพื่อมาค้นรถ ภายในรถของเขาแต่ทว่านายแบล็กนะครับมีสิทธิ
Explanation of Perry wants to criminalize the moment Officer DeFord pulled Mr.
ตามรัฐธรรมนูญ อย่างสมบูรณ์แบบนะ ครับเมื่อเขาปฏิเสธไม่ให้ความยินยอมในการค้นรถของเขา
Black out of the vehicle untied places him in handcuffs, and orders him to kneel.
เนื่องจากเจ้าหน้าที่นี่ครับไม่มีเหตุอันควรตาม
This stop becomes far more than a traffic citation.
บทบัญญัติแก้ไข เพิ่มเติมนะครับที่ 4 ของรัฐธรรมนูญ และแทนที่เจ้าหน้าที่เดอฟอร์เนี่ยครับเลือกที่จะเดินถอยหลังนะครับเขากลับเลือกเดินไปที่รถครับและได้โทรหาหัวหน้างานครับเพื่อหาเหตุผลในการจับกลุ่มในครั้งนี้ และเมื่อปรึกษาหัวหน้างานแล้วข้อกล่าวหาเนี่ยครับก็ได้ถูกระงับนะก็คือตอนนี้เนี่ยครับแบล็กไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถกลับไปได้เลย
ครับ
และเมื่อวางสายจากหัวหน้างานแล้วนะครับตำรวจท่านนี้นะครับก็ยังเลือกที่จะปฏิบัติในการตรวจค้นรถเช่นและในตามกฎหมายแล้วต้องมีหลักฐานที่ชัดเจนที่สามารถพิสูจน์ได้
เลย เคย
มันจึงทำให้ภาพจากกล้องติดตัวเจ้าหน้าที่เนี่ยครับไม่มีสิ่งใดนะครับที่แสดงให้เห็นว่านายแบล็กเป็นภัยคุกคามต่อเจ้าหน้าที่ แต่สิ่งที่เจ้าหน้าที่ทำเนี่ยครับก็คือการใช้อาวุธแสดงความก้าวร้าวนะครับใส่ผู้บริสุทธิ์
No aggression, no criminal behavior, just compliance.
หลังจากนั้นนะครับตำรวจก็ได้
After handcuffing and searching him over a seatbelt violation,
ปล่อย ตัวนายแบล็กคนนี้นะครับให้เดินทางกลับไปทำงานนะ
police let him go with only a citation.
ครับแล้ว ก็แจกแค่เพียงใบสั่งปรับเท่านั้นแต่
Months
นั้น
ว่าหลายเดือนต่อมาเนี่ย
Mr.
ครับนายแบล็กก็ทำการยื่นฟ้องร้องทางแพ่งครับเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินถึง 200,000 ดอลลาร์สหรัฐ
Black filed a $200,000 civil lawsuit.
โดยได้กล่าวว่าได้รับความทุกข์ทรมานทางด้านจิตใจ
Alleging emotional distress,
และละเมิดสิทธิพลเมือง
civil rights violations,
แถม นอกจากนี้ก็ยังมีการเลือกปฏิบัติทางเชื้อชาติ
and racial profiling.
ซึ่งข้อหาไม่รัดเข็มขัดนิรภัยของนายแบล็กนั้นมีค่าปรับ 116 ดอลลาร์สหรัฐ และมีเวลาเพียง 30 วันในการจัดการเรื่องนี้ แต่สิ่งที่นายแบล็กได้คืนจากตำรวจท่านนี้เนี่ยครับก็คือเงินจำนวน 200,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าเอามาแปลงเป็นเงินไทยเนี่ยครับจะตกอยู่ที่ประมาณ6 ล้าน3 แสนบาทเป็นยังไงกันบ้าง
Alleging emotional distress,
ครับท่านผู้ฟังแบบไหนคุ้มแบบไหนเสียกันแน่
civil rights violations, and racial profiling.
หรือว่าแค่เสียเวลาก็เพียงพอแล้ว
For my safety and the officers.
For a seatbelt violation when you approached me and pulled your taser out, right?
That's correct. I drew my firearm on you.
Okay, I'm sorry. When you drew the firearm on me.
Yes, sir. Do you have any objection to me searching your vehicle right now?
Oh, yeah.
You do?
Yeah.
Get out of the vehicle now. Step out of the vehicle.
G39, I shut it down to 10-4.
Get on your knees. Get on your knees. Put your hands on top of your head.
10-4.
I'm at work.